หลังจากที่เราไปอยู่ร้านชาโนบิตะ
ชาโนบิ <laughs> แล้วก็ฝ่าดงรถติด
เราก็ โบกรถมา
โบกรถมาฝ่าดงรถติด โอ้โหเกือบ 2 ชั่วโมง
ตอนนี้เราอยู่ที่โคราช
อยู่ที่อำเภอปักธงชัยโคราช
ใช่เหรอ
ใช่อยู่ที่ปัก
ว่าอำเภอเมืองมากกว่านะ
อีกก็ใกล้ติดก็ติดกับปักกับนี่แหละอีก10 กิโลถึงอำเภอเมืองครับเพราะว่า
ทางเข้ามาเราเห็นมีเครื่องบินจริงจอดอยู่
ใช่747ใช่ไหม
747
เป็นร้านกาแฟ
200เป็นร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ครับ
นี้เราก็จะมา first flight กันหลายลำ
มีลำสวยๆมาเล่นกันเยอะ
ลำสวยๆสเกลใหม่ๆจากโมเดลของเชียงรายไหมคุณอะไรนะ
คุณเอบิ๊กสเกล
เอบิ๊กสเกล
นึกว่าไม่ใช่เอบิ๊กแอดนะ
ไม่ใช่ A Big S A Big Scale
เอบิ๊กสเกล
ประกอบเสร็จไปรู้วันนี้จะได้ first หรือเปล่า
โอ้มีหลายลำที่จะต้อง
แต่ first
first
ไปลำหนึ่งแล้ว
ครับ
รู้สึกจะเป็น อะไรนะ
ที่เสียงดังๆนี่
ดังๆนี้
พี่ๆเขา กำลังถกเถียงกันอยู่
ว่าเครื่องบิน F-16 ข้างหลังประกอบยังไงลืมแล้ว อากาศวันนี้นะครับลมค่อนข้างแรงนิดนึง
ครับ
นะฮะแต่ว่าบรรยากาศดีเหมาะแก่การ ถ่ายมาก แล้วก็ตอนนี้ที่ เครื่องบินก็กำลังประกอบกันอยู่จะมี first flight อยู่หลายลำ
ก็จะมีเซตวิทยุ
เซตวิทยุ
ใส่ servo ใส่ปีก
ใช่
ใส่ receive
นี่เราไม่ได้เล่นมานานมากคุณผู้ชม
แล้วก็เดี๋ยวนี้เมื่อกี้ผมไปแอบสืบมาคุณอ๊อฟเดี๋ยวนี้เขามี receive 2ตัวด้วย
นะฮะ เป็นตัวไว้ save
ไปเป็น backup
เผื่อ receive พัง
ดีนะ เพราะว่าเครื่องบินพวกนี้เนี่ยมันถ้าเกิด
มันอันตราย
ร่วงหล่นลงมาอาจจะมีอันตราย
อาจจะระเบิดมีไฟ
ไม่ใช่ห่วงตัวลำนะ ห่วงความปลอดภัยของอาคารสถานที่ของคนของบ้านเรือน
ห่วงความปลอดภัยของคน เพราะว่า น้ำมันนี่ลิตรกว่านะถ้าเกิดยังไม่หมด
ครับเยอะอยู่ มันเยอะอยู่
มันก็อาจจะ
โค้ก 2 ลิตรอะโดยประมาณ
ใช่
ครับเขาก็จะมี receive ให้2ชุด
อืม
ถ่านลิโพนี่เยอะแยะไปหมด
เพียบ
ว่าน่ากลัวตรงถ่านลิโพนั่นแหละ
<laughs> ฐานลิโพ
ชิบหาย receive กูไม่ค่อยกลัวกูกลัวถ่านลิโพมันจะร้อน
นั่นแหละ ร้อนแล้วระเบิดโอ้โหพอเลย
ครับ แต่ว่ามันก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแหละนะครับมันไม่ใช่ว่าเอะอะระเบิดขึ้นมาไม่ใช่รักษาระยะห่าง
ใช่ วัน
นะครับนี่ผมพยายามจะหลบคุณออฟอยู่ไม่ให้ใกล้กัน
ครับ พยายาม ก็เลยต้อง ปิดหน้าให้มิดชิด
ครับเดี๋ยวมีเรื่องอะไรเงี้ย
เดี๋ยว <laughs>
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดู บรรยากาศสีสันมาฝากกัน
ใช่
ในช่วงตอนนี้ยังมีโควิดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยัง
ปิดอยู่ รักษาระยะห่าง
คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัย
ส่วนคนที่ไม่ได้ใส่แมสยังไม่ต้องแปลกใจเพราะเขาฉีดวัคซีนแล้ว
ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
เขาก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
อ่ะผมว่าโอเคว่ะนะ
วันนี้
เรามาชม
ครับผม
มีมาฝากหนึ่งลำเหมือนเดิม
ครับ
เหมือนเดิม
ลำใหญ่มาก
ลำนี้ F16 ครับเป็นโมเดล F16
สเก ลเท่าไหร่ครับสเกล
สเกล1:5ครับ
1:5ครับคุณผู้ชม
1:5 อันนี้คือถือว่าใหญ่ยัง
ถ้าตอนนี้ F16 แล้วตอนนี้ที่มีขายในท้องตลาดถือว่าใหญ่แล้ว
ถือว่าใหญ่แล้ว ถือว่าเป็นภาระมากแล้ว
ถือว่าเป็นภาระ
อ่าฮะ
ในการขนไปเล่น
มาแล้วคือ ต้องมีรถขนแล้วครับรถตู้แล้วครับ
ครับ รถตู้ยังได้อยู่ไหม
รถตู้ได้
รถตู้ได้อยู่
ครับ
SUV ก็ได้อยู่แต่ต้องถอดหลายชิ้นหน่อย
โอ้ถอดหางถอดบ้างนู้นบ้างนี้
ใช่แต่ถ้า
ผมเห็นบางลำถอดครึ่งตัวก็มีนะ
ใช่ใช่
ครับ ก็เรียกว่าอุ้ย
แล้ว ไอ้นี่โมเดลนี่นำเข้าจากไหนครับ
อันนี้เป็นของจีนครับ ยี่ห้อเจ็ตเลนเจียนครับ
เจ็ตลีเจน
เจ็ตเลนเจนใช่ครับ
เจ็ตลีเจนของจีน
ตำนานเจ็ตมา
ใช่
ครับราคาเป็นยังไงบ้างครับผม
ราคา body รู้สึกลำนี้มันเป็น PNP
อืม
PNP ก็คือจะประกอบมาให้จากโรงงาน
อืม
มี servo มีชุดไฟมีอะไรให้ทุกอย่าง
ครับ
ยกเว้น ชุด power box receive เครื่องยนต์
อืม อืม
อยู่ที่ 260,000ครับผม
ตัวลำ 260,000
260,000 ชุดแล้วตอนมานี่สีอะไรครับ
ตอนมานี้เป็นสีนี้เลยครับ เป็นสีมาจากโรงงานเลยครับทำสีมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยครับ
ทำสีมาเรียบร้อย
ทำสีมาจากเซินเจิ้นเรียบร้อย
ใช่อันนี้เป็นลายไทยของฝูงบินไทยครบรอบ 30 ปีครับผม
อ้าวแล้วทำไมเป็นลายของไทยอ่ะ
ก็คือทางโรงงานเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราอยากได้ลายไหน
มีทุกประเทศเลย
มีทุกประเทศเลย มีทั้งหมด 20 กว่าลายครับ
20กว่าลาย
ที่ตามฮิต
ที่สำคัญดันมีประเทศไทย
มีประเทศไทยด้วย
เลยเสีย200,000กว่าบาท
200,000 กว่าบาทใช่ครับผม
ลำตัวเปล่าๆได้ล้อไหม200,000เนี่ย
ครบเลยครับ
มีล้อด้วย
260,000 ใช่ครับ ยกเว้นเครื่อง
ชุดไฟล่ะชุดไฟ
ชุด มีหมดเลยครับยกเว้นเครื่องกับ
ชุดไฟมีหมด
receive
อ๋อ servo ก็มาแล้ว
อ๋อ
ถูกต้องครับ
โอ้เรียกว่าถ้าใครมีกำลัง
หรื
ขึ้นไปเลย 250,000
อโรงงานเขาถ้าเราส่งเครื่องยนต์ไปให้เขาเขา
ครับ
เขาก็
ก็ใส่มาให้เลย
เราส่งวิทยุไปด้วยได้ไหม
ก็ได้
ให้ตั้งให้เสร็จ
ไม่ได้ครับมันเราต้องแล้วแต่คอนเซ็ปต์ครับผม
อ๋อ
ห้า
ทีนี้250,000แล้วมาใส่อะไรอีก200,000
เครื่องยนต์26 โล
ครับ
เครื่องยนต์ 26 โล
26 โลอยู่ประมาณ120,000
120,000
120,000 360,000ใช่ครับ
360,000
300,000 380,000
380,000
380,000
380,000แล้วก็มีพวกชุด power box
อ๋ออุปกรณ์ไฟแบตเตอรี่
ชุด power box ชุดอุปกรณ์นิดๆหน่อยอยู่ที่ แล้วก็พวก sub ใช้อยู่ที่ ใช้ของเดิมโรงงานก็ได้แต่เราก็อัปเดตเปลี่ยนเลย
ครับ เราเอาของที่เรามั่นใจเติมเข้าไป
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยใช่เปลี่ยนเลย
ก็ประมาณ4
ใช่ บินได้เลยครับถือว่าถูกกว่าสมัยก่อนเยอะ
เมื่อกี้ เดี๋ยวจะ
แล้วเขาก็มี option มีมาให้อย่างนี้เลยครับนี่ครับนี่มี option ไฟฟ้ามี
มาอันนี้ option มาจากโรงงานเลยครับเนี่ย
อ๋อเห็นว่า
ครับแล้วก็ตุ๊กตาต้องซื้อให้ซื้อต่างหากอะไรอย่างเงี้ยครับ
นักบิน ถ่ายหน้าได้
ใส่หน้าได้
ชูนิ้วกลางได้
ตัวนิ้วกลางยกไม่ขึ้นเลยครับเจ็บแขนอยู่
ยกไม่ขึ้นแล้วคือเมื่อก่อนเคยขึ้นอ
เออ
<laughs> ใช่ใช่ครับตัวชุดมอเตอร์เขาเสียครับ
ยู่ถูกไหมฮะ อ๋อแต่จริงยกได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
ยกได้
แต่มอเตอร์เสีย
ใช่ จะไม่ไปซ่อมเลยครับ
ครับอาการบินเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
แล้ว
อาการบินดีมากครับ เดี๋ยวจะมีคลิปตอนบินให้ดู
มีคลิปตอนบินด้วย
อันนี้มาบินที่สนามโคราชถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาบิน
อ่า
ครับ
แล้วก็รันเวย์แค่ 150 เมตร
150 เมตร
แล้ว layout โดนขีดจำกัดของ
อืม
layout การบินด้วย ถ้าไปบินคร่อมตรงนู้นตรงนี้
แปลว่าต้องตัดเครื่องมาแต่ไกลเลย
อ่า
ไม่ครับต้องคาขึ้นแล้วใช้แล้วคุมความเร็วให้ได้ครับ
ลด speed ครับ
อืม
แล้ววันนี้ก็เรารู้กันอยู่ลมขวางลม
ลมขวาง
cross ด้วย ลม cross มากด้วย
ครับ
ก็
อืม
โอเคครับผ่านมาได้ เดี๋ยวเรามาดู
อืม
flight time ได้กี่นาที
flight time ตอนนี้8 นาทีครับ
ได้8เลยเหรอ 8
8 นาทีครับ
8 นาที
เต็มๆนี่เหลือเยอะไหม
8 นาทีก็เหลือ go round ได้3รอบ save save ไว้
อ๋อ save ไว้ก็ได้อีก 3-4 รอบ
ใช่ครับผม
ครับแล้วแบตเตอรี่ที่ควบคุม
เพื่อ
servo กินไหมกินไฟไหม
แบตเตอรี่ไม่กินครับ เพราะใช้ power box power box มันจะช่วยกันกระจายไฟ
อ๋อครับ
ให้ safe ให้ safe ขึ้น
เหมือนมี capa เก็บแล้วค่อยๆจ่ายออกไปอีก
ถูกต้องถูกต้อง
ครับอ๋อ แล้วที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษสำหรับเครื่องบินน้ำหนักขนาดนี้
ใส่ใจพิเศษก็ไม่มีอะไรครับก็พร้อมบินอย่างวันนี้ลำนี้ไม่ได้บินมา3
ครับ
เดือนกว่า
3 เดือน
แล้วไปบินที่นี่ก็มาถึงก็เราก็เช็คทุกสายน้ำมันเช็คนู่นเช็คนี่เช็คอะไร
ครับ อ่า อ่า
ก็ไม่มีอะไรถ้าพร้อมก็บินได้เลย
บินได้เลย
เครื่องเจ็ตจะดีอย่างเงี้ยครับถ้า ไปบินที่ไหน
ครับ
เรื่องอากาศเรื่องอะไรจะไม่ค่อยมีผลไม่เหมือนเครื่องลูกสูบที่เราต้องจูนกับมีการจูนเครื่อง
อ่า ครับ
แต่เครื่องเจ็ตมันจะเป็น auto
ไม่ต้องจูน
แล้ววิทยุที่ใช้วันนี้เนี่ยชูให้กล้องเห็นนิดนึงครับผม
อันนี้จะเป็น
เป็น Sky Sport 4
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
โอตาบ้า
Futaba 32 MZ ครับ
32
ครับผม
32
ใช้ทำอะไรทั้ง32ช่องครับผม
32ก็อย่างเร็วและสเกลมันมีทุกอย่างมีทั้ง speed brake มีทั้งนู่นมีทั้งชุดไฟ
อืม
อย่างที่ได้ยินเสียงเนี่ยครับ อันนี้คือการเตือนขอ
จะดึด
งว่าเครื่องยนต์ดับอยู่รอบเครื่องยนต์ผมตั้งรอบเครื่องยนต์ว่าถ้าต่ำกว่า 20,000
ให้เตือน
ให้เตือนด้วยเพราะว่าถ้าเครื่องดับหรืออะไรจะได้รู้เนี่ย
อ๋อ
เขาก็จะพูดเตือนเราตลอดเวลา
คือปกติมันจะอยู่ที่เลนส์กี่หมื่นถึงกี่หมื่นนะ
เครื่องยนต์ idle อยู่ที่ 36,000 ถึง 120,000
แสน ถึงแสน 120,000
ใช่
ครับ
แต่ถ้าเราตั้งไว้ที่ 20,000แต่เครื่องดับแน่นอน
อืม อืม
แล้วนี่ใช้ receive กี่ช่องฮะ
อันนี้ใช้ receive 2ตัวครับ
2ตัวแล้วก็นะฮะ
2 ตัวคือ power box อะมันจะมีช่องให้เยอะตอนนี้ เครื่องบินรุ่นใหม่เราจะไม่เสียบช่องชนะที่
ครับ
receive แล้ว
อืม
เราเสียบช่องชนะที่ power box แล้ว
เสียบช่องที่ power box
เสียบที่กล่องครับ
ที่ receive อาจจะเสียบแค่ช่องเดียวคือช่องไฟเข้า
แล้วนี้
อืม
วิทยุมี32 channel ใช้ไปกี่ channel ครับ
ตอนนี้ใช้ไปประมาณน่าจะเป็น18หรือ20ครับ
20
อ๋อเหลือ
เพราะทุก
channel
อีกตั้งเยอะ
อย่างจะแยกหมดเลย
เห็นบอกลำนี้มี smoke
มี smoke ด้วยครับลำนี้
เรามองเห็นไหมอยู่ตรงไหนครับ
smoke ต้องเปิดที่เครื่องดูครับ
อ๋อไปเราเปิดเครื่องดูกัน
ไป ไป
มาดู smoke กันครับ โอเคผมไหนครับผม
อันนี้คือชุดปั๊ม smoke ครับชุดปั๊ม
สมมติ
ลำอ๋อปั๊มตัวแค่นี้เอง
อันนี้คือปั๊มมาจากโรงงานอันนี้เราจะอยู่ในชุด kit ในราคาที่เราที่บอกไว้ข้างต้นอันนี้คือโรงงานเลยครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วไหนถัง smoke อยู่ตรงไหนครับผม
ถัง smoke คือถังนี้ครับ
ถัง smoke อยู่ด้านนี้นะฮะไม่ทราบกล้องพอได้ฮะเห็นอยู่นี่
ครับผม ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ2 ลิตรนะครับบินได้
อันนี้เราซื้อเองหรือว่ามาจากโรงงาน
มาจากโรงงานคือ
ให้ทั้งปั๊มทั้งถัง smoke มาด้วย
ใช่ก็ได้เป็น option มาเต็มเลย
โอ้ราคานี้
ไม่มีแยก
แล้วถัง smoke นี่2ถังใช่ไหมซ้ายขวา
ถังเดียวครับ
แล้วนี่เป็นน้ำมัน
แต่ถ้ามาจากโรงงานจะคือ2ถัง
อืม
แล้วถังน้ำมัน main เนี่ยมันบินได้แค่6 นาทีผมเลยเอาถัง smoke มาใช้เป็นถัง
ครับ
ถังน้ำมัน
น้ำมันก็เลยเพิ่มมันได้อีก2
อ๋อ
นาทีเป็น8 นาที
เป็น sub tank ว่างั้น
ใช่ใช่แล้วเพราะ
ใช่ไหมครับ
smoke เราใช้แค่นี้ก็เยอะแล้วบินได้ทั้ง
อืม
flight แล้ว
อืมนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
มาฮะ
ก็เรียกว่างานดีแล้วก็เล่นได้เลย
ใช่ครับผม
ใส่เครื่องที่เราชอบที่เรามั่นใจ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ นี่สเกลห้อง cockpit นักบินนี่อันนี้มาอย่างนี้เลยป่ะ
ชุดปุ่มต่างๆจะมาจากโรงงานอย่างนี้เลยยกเว้นนักบินไม่มีแค่นั้นเอง
อ๋อ นักบินไม่มี
ถูกต้อง
นักบินคนนี้มี arm ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี arm
ไม่มีสังกัดมา
นี่เป็นเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์พี่ออฟ
ฟรีแลนซ์
เป็นฟรีแลนซ์ test เครื่องครับ test เครื่องแล้วส่วนด้านหน้าครับจากโรงงานก็จะมาเป็นอันนี้ที่เราซื้อต่างหาก
ครับ
ชุดนี้มีอันนี้ชุด
เขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไร
power box ตัวกล่องจะอยู่นี้แต่ตัวนี้คือหน้าจอ
อ๋อ
control
ต้องเป็นยี่ห้อนี้ไหม
มันมีหลายยี่ห้อครับแล้วแต่คนชอบ
ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรนะ
power box ครับ
ยี่ห้อบอกว่า บล็อกอ๋อครับ
power box แล้วแต่คนชอบมันก็มียี่ห้อลิงก์มียี่ห้อหลายยี่ห้อแล้วแต่คนชอบ
ยี่
แล้วก็
ห้อไหนแพงสุด
มันแล้วแต่รุ่นมันมีคือรุ่นเนี้ยรุ่น
เหรอ
power มันก็มีหลายรุ่น อันนี้ตัวกลางมันก็มีตัวแพงกว่านี้อีก
ครับ อืม อืม
แล้วชุดนี้กล่องนี้คือชุดมาจากโรงงาน
ครับ
กล่องนี้คือมันจะควบคุมเรื่องระบบลมระบบล้อระบบเบรกระบบทุกอย่าง
มันใส่มาแล้วด้วยเหรอ
ใส่มาจากโรงงานครับ
แล้วพวกระบบลมมันก็เดินมาให้แล้วเนี่ยทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับมาถึงเราเติมลมได้เลย
ครับ
อย่างตัวเลขที่ขึ้นเนี่ยคือลมเหลือ32
อืม
คือต่ำสุด
ครับ
มันจะมี fuel safe ด้วยครับเราผมตั้งไว้ที่38
อ่า ครับ
ถ้าลมรั่วต่ำกว่า38ล้อจะกางออกมาเองเลย
อ๋อ safety
อันนี้ก็
safety
ครับ
คือลมที่เติมนี่คือลมเปิดล้อ
เปิดล้อก็เบรก
คือเปิดบ่อยๆไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อืม อืม
เพราะถ้าระบบดีๆมันก็เปิดได้3 ครั้ง
ทีเดียว
ดีๆอยู่แล้ว
อืม ได้
ไม่มีครับก็ถือว่าคุ้มราคา
แล้วไอ้รูเล็กๆนี่เติมลมเหรอครับ
เอ๊ะที่เติมลมครับที่เติมลม
นี่ฮะที่เติมลม ที่เติมลมอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ
เนี่ยครับอันนี้ก็คือชุดแบตก็จะมีแบต receive 2ก้อนของ power box ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นแบตเครื่องยนต์
ครับ
อันนี้เป็นแบตของกล่องนี้
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันดูอ่อนๆนะพี่ทศ
มันตอนเราใส่นี่มันจะแน่นครับ
อ๋อ
ตอนเวลาเราเข้าหัวปุ๊บเขาจะล็อกคือที่เขาไม่ทำแข็งเพราะว่า
ให้ตัว
มันเหนือกันโดนเตะด้วยได้การให้ตัวแต่เราใส่นี่ไปปุ๊บ
อ๋อ ครับ
มันจะเข้าล็อกมันจะแน่นพอดี
อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องน้ำมันกี่ลิตร
ออก น้ำมันกี่ลิตรน้ำมันสี่น่าจะประมาณอยู่ประมาณ2น่าจะอยู่ประมาณ6 ลิตรถึง7 ลิตรครับ
7 ลิตร
7 ลิตร
ครับ flight time กี่นาทีเมื่อกี้ที่
ก็8
8
บินไป
นาทีก็เฉลี่ยเกือบลิตรละ
นาที
8
นาที
ลิตรละนาที
ลิตรละ1 นาที
ประมาณนั้น
กินน้ำมันนะ
กินก็อยู่ที่เราบินทั้งมวลด้วยถ้าลมแรงเราใช้
ครับ
power เยอะ
อืม
มันก็กิน
อืม
แต่8 นาทีนี่คือไม่หมดนะครับเหลือ
ครับ
ก็จะเหลือไปนิดนึง 2-3 รอบ
ไว้เผื่อ fail safe
อืมครับ นี่เรียกว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบ
ชอบ
สนใจ
ใจร้อนคือไม่ต้องรอ
บินได้เลย
ไม่ต้องเน้น detail อะไรเยอะกว่านี้แล้วพอใจ happy
ใช่ใช่แล้วโรงงานเขาไม่ได้มีตัวใหญ่ตัวเดียวมีตัวเล็กกว่านี้ก็มี
อ๋อไซส์เล็กกว่านี้ก็มี
1:6
ครับ
แล้ว1:8แต่ผมแนะนำอย่างนะครับ
ครับ
เล็กบางทีเล็กเกินไปมันก็เป็นตอนเป็นสเกลเราเนี่ยบินยาก
มองไม่เห็นนะ
อืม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 
บินยาก บินยาก
จะควบคุมอาการยากนิดนึง
ผมว่าสัก 1:6กำลังดีรถ 1:6นี่
อันนี้ 16หรือ15นะ 15
1:5 1:6นี่รถแจ๊ส
ครับ
ขนได้
อ๋อครับ อืมก็มี22ลายก็เลือกเอาเหมือนกัน
ใช่ครับผมมีทุกรายเขาผมก็เคยบิน1:6มาอาการก็ดีเหมือนกัน
ครับอืม ครับนี่อันนี้ก็เป็นที่เก็บ
อันนี้คือจรวด
ปลายสุดของจรวดเลย
จากตรงนี้ครับ
ปลายสุดของหัวเลยนะฮะเก็บตรงนี้นี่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  นี่ฮะ
อันนี้ก็จะเป็น1988ถึง2018ก็คือครบรอบ
ระยะประจำการหรือเปล่า
30 ปีพอดี
ปี2018
ระยะประจำการใช่ไหม
19 20 21 3 ปีที่แล้ว
3 ปีแล้วก็
ที่แล้ว
เราใช้ลายนี้จริงๆเลย
คือเป็น ใช้ลายนี้จริงๆของประเทศไทย
ที่กองทัพอากาศ
ถ้าที่ครบรอบ30 ปีก็จะมีทั้งหมด3ลายมี 10 ปี
ครับ ครับ อ่า
20 ปีและ30 ปี
ครับ
ครับผม
โอ้เหมือนสกอตวิกกี้เลยนะ
แล้วก็นี่จากโรงงานก็จะมีนี่นะครับชุดไฟ after burner อันนี้จะมาจาก
อ่า
ไฟ
โรงงานเลย
ครับ
ตอนเราเร่งเครื่องมันก็จะเป็นไฟสว่าง
อืม ครับ
อันนี้ชุดนี้มาจากโรงงาน speed brake
ครับ
ก็มาจากโรงงานเลยครับ
อืมของจริงก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผมนะครับ
ป้าบ
ครับ นี่ฮะ เปิด speed brake มาไหนลองปิดอีกทีครับผม
บาป
นี่ แล้วมันช่วยได้จริงไหมพี่ทศ
ช่วยได้จริงครับช่วยได้จริง
ไหนลองเปิดอีกทีครับ ฮึบ
บาป
โอ้โห ของจริงก็เป็นแบบนี้
ใช่ครับผม
นะครับ นี่ก็มี detail นู่นนี่นั่นนู่นมา
ก็จะมีชุดไฟไฟแสงสว่างมาให้
ชุดไฟ ไฟปลายปีก
เนี่ยครับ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 
นี่
after burner ไฟหาง ไฟ burner เข้าท่านะ
ครับผม
เข้าท่านะ
ครบชุดครับ
แล้วผมสังเกตดูว่าลำนี้เนี่ย เป็นลำที่พี่ทศชอบบินด้วย
ใช่คือ
เพราะอะไร เพราะอะไรอาการ
ผมว่าผมรัก F16 หนึ่งลมฝางหรือลมอะไรผมว่ารูปทรงด้วยรูปทรงที่เขาออกแบบมามันสามารถแหวกลมอะไรได้
ครับ
มันเป็นเครื่องบินเทรนเนอร์ที่ผมไปบินทุกที่จะบินลำนี้ก่อน กลายเป็น
เพราะเป็นลำ test ก่อน
ใช่ครับ
ว่าอากาศข้างบนเป็นไง
คนอื่นได้ใช้เทรนเนอร์แต่ผมได้ใช้
ครับ
F16 test เลย เพราะมั่นใจที่สุดแล้วครับ
แล้วก็เรื่องราคาก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้
บาดเจ็บมาก
ใช่ใช่
ในกรณีฉุกเฉิน
ใช่
นะฮะ เพราะเครื่องบินนี่เอาแน่ไม่ได้นะพี่ทศ
เอาแน่ไม่ได้ครับขออะไรที่อยู่บนฟ้าใช่ครับผมเราต้องบินลำที่เรามั่นใจที่สุด
ครับ นี่คือลำนี้
ลำนี้ครับ
เมื่อก่อนเห็นมีอีกลำหนึ่ง เป็นลำเก่งของพี่ทศเนี่ย ผมจำได้เป็นลายพรางทะเลทรายหรือพรางสีฟ้าๆอันหนึ่งเนี่ย
อ่าครับใช่ใช่ครับผม
เป็นรุ่นนั้นเป็นอะไรไม่รู้
รุ่นนั้น RL 39ครับ L 39
L39 ปลดประจำการไปแล้ว
โอ้โห12 ปีแล้วครับคือเราก็ล้าตามอายุครับ
นั่นน่ะดิ ครับครับ
ครับผม
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในสนามที่โคราชเรานะครับ มีการ สวยเกินอ่ะ ประกอบเซตเครื่องบินกันหลายลำเลยนะฮะ เรียกว่า มีสถานที่ให้เล่นหนึ่งจุด แถวมหาวิทยาลัยสุรนารีนี่เองนะครับ มีโอกาสก็ลองแวะเวียนมาดูกัน ที่
ขาดอยู่นิดเดียวคุณผู้ชม
ครับ
มี MP3 ฟังเพลงไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยว้า
อ๋อมีเขามีช่องต่อหูฟังเปิดดูดิใช่
นะ ต้องฟังใช่ไหม แล้วใส่เพลงฟังเพลง
ใส่ซิมการ์ด
โทรศัพท์ออกด้วย
ใส่ SD XC ก็เทคโนโลยีไปไกลมากครับเพราะฉะนั้นเราถึงตัดสินใจว่า
ไปไกลมาก เลิกเล่น <laughs> ไม่ทันแล้วครับ
เลิกเล่นดีกว่าตามไม่ทันแล้ว ของผมยังเป็นอะไรนะ Sky Sport
ยังเป็น มันเป็น F9 อยู่เลยก็ไป F18 แล้ว
Sky Sport โห F9 ผมหลุดเป็นชิ้นละ
<laughs>
กาวหมดอายุ
โอ้โหนั่นน่ะดิ
หน้ากงหน้ากากหลุดมาหมดเลย
มาหาใส่เลนส์วายแล้ว
ใส่แล้วใส่เข้าไปแล้วเมาเลยพี่อ๊อฟ
ทำไมเมาครับ
ใส่เลนส์วาย
อ๋อเลนส์วาย
โอ้ยเฮียมุกโคตรบ้านนอกเลย ไอสัตว์
<laughs> แต่เมาช้าถ้าใส่เลนส์เหล้านี้แม่งโอ้โห
ทำไมมึงไม่ใส่เลนส์ลีโอเลยวะ ใส่เลนส์วายโหดูดี
โอ้โหดูดีมากเลยมันดู
ใส่ไปแล้วเมาอุ้ยเมาเลย
เมา
เพราะกูใส่เลนส์วาย
วายนี่มันต้องเป็นรสชาติของ
เรื่องจะให้เห็นประชาชนทั้งหลังเขา
นั่นแหละ
หลังเขาไม่ใช่หลังเขา
หลังเขา
เขาอยู่นู่น มุกแต่ละมุกบ้านนอกอ่ะ
<laughs> บ้านนอกมาก เดี๋ยวนี้
เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็บอกอะไรของพวกมึงเนี่ย
เทคโนโลยีของในเครื่องบินนี้ค่อนข้างจะเยอะมันฟังก์ชันในวิทยุเมื่อกี้มันก็เลยต้องเพิ่มตาม
ครับ อ
ขนาดเบรกืเมื่อก่อนสมัยก่อนเราเล่นเบรกแต่ล้อเนี่ย
ม ครับ
retract แค่พับ
อืม
ก็เท่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ปัจจุบันนอกจากจะพับปิดออกนะฮะแล้วก็ยังมีระบบเบรกอีก
อืม ครับแล้วก็ทะลุขึ้นข้างบน
เบรก ลุกขึ้นข้างบนมั่งกลางมั่งไม่กลางมั่ง
พี่ออฟครับตอนนี้มีจิกโกแซว
เครื่องบิน
เรากำลังปิดรายการอยู่มาสตาร์ทเครื่อง
นะครับ
อารมณ์จะเสียเล็กน้อยเพราะเราใส่เลนส์วายแล้ว
ถูกต้อง ใส่เลนส์วายแล้ว
<laughs>
ไปก่อนไหม เอากล้องวิดีโอเนี่ย
ไป insert ก่อนเถอะ เดี๋ยวเราพยายามจะเข้าไปชวนเขาคุยสักคนสองคนแต่เขาก็
ก็
ยุ่งๆกันอยู่
ยุ่งๆกันอยู่
เขาบอกมึงไปเล่นที่อื่นก่อน
<laughs> ไปไกลๆเลยนะ
เขาบอกไปเล่นตรงนู้น นะ
<laughs>
แล้วก็ไล่มามึงไปเล่นตรงนู้นยังไม่คุย
เนี่ย เราก็เลยมาอยู่ตรงมุมสนามนะคุณผู้ชม
เราก็มาตรงมุมเพราะว่าตรงนู้นมันเสียงเครื่องปั่นไฟ
มัน เครื่องปั่นไฟมั่งเสียงเครื่องยนต์มั่ง
ครับ
เสียงเขาคุยกันมั่งเสียงเขาแอบด่ามั่ง
แต่ผม ไปแอบได้ยินเขาคุยกันอะไปเสือกอะ
อ่า
เครื่องเดี๋ยวนี้ตัวชุด kit ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 45,000 ราคาเริ่มต้นนะ
40,000 45,000มี
ถูกลงมาเยอะนะ
ลำ
สมัยก่อนเนี่ย
อยู่ลำหนึ่ง 41,000เมื่อกี้เห็นเอ๋บอก
ใช่ 40,000 กว่าบาท 30,000 ปลายๆจะซื้อได้นะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่ได้นะ
อ่าซื้อได้ ไม่ได้
ราคานี้เนี่ยรู้สึกจะมีอุปกรณ์เบื้องต้นให้ด้วยนะพวก
ใช่เกือบครบ
retract ชุด retract อะไรต่างๆ
อืม
ที่เดินมาอ้วนๆนั่นก็เป็นน้องท็อป
อ่าฮะ ของท็อปมาอย่านึกว่าเป็นศิลปิน
นะครับ มันบอกว่ามันจะลดความอ้วนมา4 ปีซ้อน
อืมก็เลยเอา4 ปีมารวมกัน
มันเลยได้แค่นี้แหละ
<laughs> ได้แค่นี้
ครับ เดี๋ยวนี้ถูกมาก ใครจะเริ่มเล่นก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลไปได้เลย
<laughs> อืม ใช่แล้วก็ เครื่องเจ็ตก็เล็กลงแล้วก็น้ำหนัก
ตัวเล็กลงและ thrust
แรงมากขึ้น
ให้ thrust ที่มากขึ้น
ไอ้ทัดที่มากขึ้นเมื่อก่อนตัวใหญ่ทัดน้อยนี่ตัวเล็กทัด
ครับผม
เยอะ ก็น่าจะเป็น
คือเรามองเหมือนช่วงที่ผ่านมาคนเล่นเครื่องบินกันน้อยลงแต่จริงๆแล้วเปล่านะ
ก็ยังเท่าเดิม
ครับ ก็ยังเยอะอยู่นะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่า
ยังเยอะอยู่ เพิ่มขึ้นราคาก็เพิ่ม
พี่ๆที่ว่างจากงานก่อสร้างงานรับเหมาชั่วโมงนี้เบรกไว้ก่อน
เทคโนโลยีก็เพิ่ม อ่า เบรกไว้ก่อน
ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วมาเล่นเครื่องบิน
อ่า
ครับ
แหมวันนี้ผมดูเห็นเทคโนโลยีมาใหม่ตัว
อืม
นก
ครับ
ก็คือไอ้ retract ล้อของเราคือระบบเบรก
อืม อ่า
มันมี gyro brake
เดี๋ยวถ่าย insert ด้วยนะ
คือ คือปกติเบรกของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเบรก ล้อมันจะเบรกไม่เท่ากัน
ครับ
ทั้ง3ล้อนะครับมันจะทำให้เครื่องบินปัด
อืม อืม
เวลาลง
ครับ
ปัดซ้ายปัดขวาเวียงเวลาลงแต่ถ้าเราติด
อืม
gyro brake ปุ๊บพอเบรกเสร็จมันจะทำให้ตรง
ตรง
เนี่ยล้อไหนจะจับเท่าไม่เท่ากันแล้วแต่ล้อหน้าจะกันให้
ครับ
มาดีมากเลย
ก็เหมือนไจโรหางฮอสมัยแรกๆนะครับ
ใช่ใช่ ก็
ไจโรลูกข่าง
แต่ว่าเฉพาะ gyro
แต่เดี๋ยวนี้ไปไกลละ
เฉพาะชุดล้อนี่40,000
ผมว่าอีกหน่อยก็ไม่ต้องบังคับกันแล้วล่ะ กด
นั่นนะกด
เข้า Google กดโหลด
แล้วก็ ลากลงในแอปมือถือให้มันวน
เข้าแอปมือถือตั้งโปรแกรมเหมือนโดรน
อยากลงเมื่อไหร่ลง
มันจะสนุกตรงไหน
<laughs> ถูก
ตอนนี้ที่มันสนุกเพราะว่ามันยังเป็น manual ใช้วิธีตัดสินใจของคนบังคับข้างล่างนี่แหละ
แมนนวล ใช่และมีตัวช่วยเรื่องของความ safety ในบางอย่างที่อันตรายแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าความสนุกก็ยังมีอยู่
หลายท่านสงสัยว่าเริ่มที่เครื่องบินเจ็ตได้เลยไหมก็ได้นะ
ได้แต่ว่า
ถ้าตังเยอะหน่อยก็เล่นได้เลย
ก็เล่นได้เลยแต่
ก็ตกไปก็ทำใหม่ได้
ถูกเพราะว่าของเชียงรายเขารับประกัน
แต่ที่เขาเริ่มที่ไฟฟ้าหรือที่น้ำมันกันเนี่ย เพราะว่าเวลาผิดพลาด
ความเสียหายก็จะน้อยหน่อย
ตกมาก็ถูกหน่อยนึง ก็ไปประกอบรุ่งขึ้นก็มาบินได้ใหม่
ใช่
นะครับ
ซื้อใหม่ก็ยังถูก
ซื้อใหม่ก็ยังพอไหวอยู่
อืม
เอาล่ะ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแอบดูเขาต่อ
ใช่ คราวหน้า ตรงนี้ก็อีกอันหนึ่ง
ว่าพรุ่งนี้มีลำอะไรเด็ดๆจะ first บ้างนะครับ
อ่า หน้าฮะ
วันนี้เท่าที่เห็นก็มีลำเด็ดๆเนี่ยหลายๆลำเลย
มีสกอร์เปียนแล้ว
ครับ ซึ่งวันนี้กำลังเตรียมเซตวิทยุนี่เราก็เอาแอบเอาวิทยุเข้ามาซ่อนนี่ตัวหนึ่ง
อ่า <laughs> ของหากันอยู่
ของใครก็ไม่รู้ซ่อนไปก่อน
<laughs> กะว่าจะเอาใส่กระเป๋าขาตั้งกล้องกลับบ้าน <laughs>
นะครับ ต้องอย่างนั้น ก็ใครที่ชอบพวกของเล่นเครื่องเล่น RC เนี่ย ก็
อืม
ลองหาความรู้ดูใน Google ก็มีเยอะ search ดูนะครับ
ใช่
มีทุกงบ
ทุกงบ
ของ
ตั้งแต่หลักพัน
ราคาเบาหน่อยก็วัสดุมันก็จะแข็งแรงน้อยหน่อย
อ่า
ของราคาแรงๆก็วัสดุมันก็จะดีหน่อย
อืม
เป็น high grade ขึ้นมานิดนึงครับคุณผู้ชมฮะคือ
ใช่ ตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้าน
โอ้ อันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาสามัญ
อืม ตอบ
อะไรก็แล้วแต่เล่นให้ปลอดภัย
อ่าฮะ
เล่นให้สนุก
ไม่เดือดร้อนคนอื่น
และที่สำคัญคือก่อนเล่นทุกครั้งตรวจสอบนะคุณออฟ
ใช่ตรวจสอบความปลอดภัย
เพราะว่าปัญหาเนี่ยที่เราเคยเจอมาเมื่อหลายปีก่อนนะมีคังคกบ้างละ
คางคกเมาอ้วกอยู่ในเครื่องบิน <laughs>
ในลำ มีตะขาบมีอะไรบ้างดูให้ดี เพราะว่า
เก็บไว้นาน
ครับบางทีพิงไว้นานพิงไว้นอกบ้าน
อืม
ไม่ได้สังเกตงัดออกมานี่คางคกน้ำลายฟูมปากไปเรียบร้อย
ใช่ โอ้โหคางคกน้ำลายฟูมปากเลย
ขึ้นไปบินหลายไฟต์นะครับ
อ่า
เอาละวันนี้พักกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาลุยกันต่อครับผม
บินต่อครับ